สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้เราจะมารีวิวเซิร์ฟ นี่ฮะสกายวอล เคเดินเข้าไปเลย ก็เดินเข้ามา เดี๋ยวผมจะให้ IP ไว้นะ ก็ได้เป็นคนเล่นนะฮะ ก็ รอ คุณ อ้าวหลุดแป๊บหนึ่งเลยนะ อ๋อออกเข้าเกมใหม่แป๊บนะฮะ เขียน กลับมาแล้วนะฮะ โอเค เข้าไปใหม่เลย เข้าไปเลยนะฮะ อ้าว ได้เป็นคนดูฮะ อะไรวะ บักวะเนี่ย มึงฮะบัก อ๋อ บัก เข้าไปใหม่นะ เคได้เป็นคนเล่นนะ เห็นแถบใต้ล่างมา มีนับอยู่นะ เค ตรงกลางเขาก็จะมีของให้ ส่วนอันนี้ก็เราต้องเข้าไปเอาของกันนะ แล้ว ถ้าจะกดออกก็กดอย่างนี้ฮะสองครั้งฮะ เคฮะ แบบนี้ฮะ เดินไปเลยฮะ ตรงนี้ฮะ มันมีที่ให้กระโดดนะ สำหรับเล่นสกายวอล บางครั้งมันจะมีให้เป็นคนดูด้วยนะ นี่ฮะ เฮียโอ้โห ตกนะ บางทีบั๊กขึ้นให้อย่างเงี้ย สำหรับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มารีวิวสกายวอลแต่ ผมจะให้ IP ไว้ข้างล่าง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย แล้วอย่าลืม Subscribe และติดตามกันด้วยนะ